เข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาครับ เดี๋ยวเขาก็จุดธูปแดงนี่ ออกก่อนครับออกก่อนครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับ
เลยออกเลยออกเลยออกเลย
เร็วออกก่อนเร็ว
ออกก่อนเลยครับออกก่อนแล้วแป๊บนึง
ยังเหยียบหัวคน
เอ้า หนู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 ตัวใหญ่
ไปนู่นแล้วนู่น
กระโดดเก็บทองซะแล้วทางนู้น ต้องแขนเบอร์นะเดี๋ยวหลง วิ่งสองพื้น อีกพื้นนึง
ตรงกลาง ไม่ใช่เตียวหน่อย โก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 อีโกอีโกอี อะไรเดี๋ยวจะซื้อโกอี เดี๋ยวทูบต้องเดินตามตรงนี้นะ
ทูบมาเราทูบแป๊บนึงทูบเสร็จยังไม่ได้เอาจุดเอาจุดที่จุดได้ก่อน
จุดจุดทูบไว้เป็นคำเลยจุดทูบไว้เป็นคำ
เอาที่จุดติดก่อน
เดี๋ยวรอทูบแป๊บนึงก่อนนะ
เอาที่จุดติดก่อนเลย
ชาให้เด็กเขาจอบมาดึงดีกว่า เอาจอบมาดึงหน่อยด้วย
ไป ไป ไปเนี่ย
ดี ดือ เที่ยง เล็กเอ่อ รอ รอเซ็ง เจง เจงเซ็ง เตียว
วางพึ่งครับ ระวังอย่าปัด บอกเขาออกเลย
อ่าฮุกหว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 ก กักซาหวก ถอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเขาทักท่านทีละคนอยู่แล้ว
ดูมายังดูมาแล้ว
อยู่ข้างหลังแล้วอยู่ข้างหลังแล้วดูก่อนอ่ะสามเป้า สามเป้า อ่าเฮียถังครับ เฮียถังครับเชิญครับเฮียถังครับ
ป้ายก็ได้
โกอีโกอีมาวางก่อนโกอีก่อนโกอีก่อนโอ้ว่า เป้าหนึ่ง ลงตามเลยจะได้แล้ว สาม อ่าท่านท่าน
ท่านเด็กชาย
เดินไปวาง หมีครับ หนึ่งสองสาม โยมาเร็วโยมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินตามหลังเลยสี่เดินหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเซ็ง เดี๋ยวเซ็ง แปดพิชาแปดพิชา แปดพิชาเราถือค้อน ยังยังยังเช็คแป๊บนึง แล้วพิชาจะเข้ากล่องไปพิชาเข้าสามทีก่อน ได้แล้วตามในซื้อ ตามในซื้อตาม
เปิดได้เลยครับ อันนี้ที่เปิดได้เลย
ไปตรงนู้นเนี่ยที่เปิดเยอะแยะนู่นน่ะไปนู่นน่ะ
เปิดได้เลย
นู่นน่ะเออ
อันนี้เปิดได้เลยนะครับตามเบอร์นะตามเบอร์
เดียวเซ็ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวอย่าไปดักไปซื้อออกมาทีนี้เดี๋ยวคนส่ง อยู่ด้านหลังมาทีนี้ตามท่านนี่ กลัวกลัวนะโจทย์ลบเป้า ใครถือใครถือตาม ตามเดินมาเลย วางโกยหนึ่งสอง วางตามเลย โดดซื้อครัวครัว ต่อเลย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 
น้ำเป้ามีอีกไหมอ่ะหรือว่ามีแค่นี้
เอาแค่นั้นแหละไปประหยัดประหยัดหมดแล้ว โจซื้อต่อแล้วครับโจซื้อพ่อเหรอเตรียมเลยโจซื้อเตรียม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  พอตามพอตามพอตาม โจซื้อเตรียมเตรียมเตรียมเลยเตรียมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เดินขอบแล้วเดินขอบแล้ว ยืนถอยออกไปเลยครับถอยไปเลยครับเดี๋ยวท่านทำงานสะดวกพอเอาตรงนี้เดี๋ยวท่านทำงานสะดวกไป
แจ้งนะครับสาวชนที่เปิดหลุมนะครับ จะมีผ้าขาววางอยู่ที่หน้าบล็อกนะครับ แต่ละบล็อกจะมีผ้าขาววางนะครับจะมี number นะครับ อย่าขยับผ้าขาวจาก number นะครับผมครับ แจ้งแจ้งประชาสัมพันธ์ถึงสาธารณชนนะครับทุกคนนะที่เปิดหลุมบล็อกนะครับ ผ้าขาวที่วางอยู่หน้าบล็อกนะครับจะมี number นะครับ ให้นำผ้าขาวแต่ละบล็อกนะครับให้อยู่ประจำบล็อกนะครับ
เฮ้ยลบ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 
ลบก่อนเร็วลบก่อนเร็ว
สาธุชนที่นำร่างขึ้นไปแล้วนะครับรับแจ้งว่า ขอบรรจุผ้าขาวเป็น เป็นร่างนะครับบรรจุผ้าขาวเป็นร่างเหมือน ที่ตอนฝังไว้นะครับ รับแจ้งว่าขอนำร่างขึ้นไป บรรจุผ้าใหม่ ให้บรรจุเป็นร่างนะครับไม่ใช่เป็นกองนะครับขอบคุณครับ
หมดยัง ที่วางโกอีรอก่อนนะเดี๋ยวหลงนะรอวางโกอีก่อน
อันที่ยังไม่วางไม่ได้นะคะ ที่วางแล้วได้เลยค่ะ
อันนี้ที่วางแล้วครับ
ที่วางโกอีแล้วลุยได้เลยครับ ที่วางโกอีแล้วจับไปเลย
เชิญเลยครับ
สามล็อกนี้ได้ครับอันนี้ยัง สามล็อกแรก
อย่าเอาผ้าขาวสับกัน
ตำเป้าดูทางนี้ดูทางนี้ตำเป้าดูตัว
สามล็อกแรกได้เลยนะครับ เปิดได้เลย
ได้เลยลุยเลย
โกอีโกอีทางนี้ก่อน
คุยวางเลยครับ
ก่อน วางเลย
แยกกันได้เฮีย
มีอุปกรณ์เปิดไหมไม่เดี๋ยวทูบทูบ
เหลือทูบเหลือทูบ
ตามลำดับนะไปตามลำดับแล้วหลงอีกหกชุด
อย่าพึ่งนะครับอันนู้นอย่าพึ่งนะก่อนนะรอทุกก่อนนะ คุณมาเออ เออ
หนึ่ง
ต้องเชียร์เลยฮะ ไอ้โก้เอ้ย
ครับเฮีย
อ่า
ประกาศนะ
บอกเขาเบอร์ประกาศเลยอย่าเจิมรถ
อ่าได้ได้ได้
หมูที่เกียร์โก้โห
เติมรถหน่อย
ต้องเชียร์
เติมรถหน่อยนั่นน่ะเติมรถเอาถือคีย์เติมรถ
แบ่งกันแล้วมายิงแล้ว อ่าถือไปไล่เลยจ้ะ อย่าให้ขาดเขาเอาไอ้ป้ายอ่ะก็
โหล test หนึ่งสองสาม
ไอ้ โอ้
ฮัลโหล
ย
โหล test เอาประชาสัมพันธ์นะครับสาธุชนท่านใดที่นำรถส่วนตัวมานะครับ ประจำการที่รถครับผมอ่าองค์พระเซียนโจซือท่านเมตตาโปรดเจิมรถให้นะครับประจำที่รถนะครับสตาร์ทรถเปิดไฟตาไว้ นะครับ พร้อมรับของที่ระลึกนะครับเฉพาะเจ้าของรถนะครับ ประจำการที่รถเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวองค์โจซือท่านเมตตาเจิมรถให้นะครับแล้วก็ รับของมงคลนะครับเอ่อเป็นล็อกเก็ต องค์หกโจ้องค์รวมรวมเทพนะครับแฝงที่หน้ารถนะครับ นะครับแล้วคณะกรรมการของเม่งเสียงครับสว่าง นะครับมาออกบินนะครับของเม่งเสียงครับนะครับ หลีสื่อนั่งนะครับมาออกบินรับบริจาคเลยนะครับนั่งรับบริจาคได้เลยนะครับ นะครับท่านใดประสงค์จะบริจาคนะครับตรงนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่นะครับคณะกรรมการของ นะครับ มูลที่สว่างบุญนะครับเหม่งเสียงเสียงตัวนะครับหนองขืน นะครับมารับแล้วนะครับมารับบริจาคแล้วนะครับเรียนเชิญนะใครจะทำทำบุญเชิญนะครับส่วนท่านใดนะเจ้าของรถนะที่นำมานะครับ นะครับประจำการที่รถเลยนะครับเดี๋ยวองค์พระเซียนโจซือท่านเมตตานะครับเจิมรถ ให้ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเรียนเชิญนะครับประจำการที่รถสตาร์ทรถเปิดไฟหน้าไว้นะครับ แล้วประชาสัมพันธ์อีกอย่างนะครับโรงครัวเรานะครับโรงทานเราไม่ได้มีเฉพาะบริเวณ ในตรงนี้นะครับบริเวณตรงในสุสานเพียวเยี่ยงโซจึงนะครับที่ติดกันยังมีอีกนะครับโรงทานนะครับ ข้าวอาหารนะครับน้ำดื่มขนมนะครับ ได้ นะครับท่านใดจะบริจาคทำบุญร่วมนะครับทำบุญเข้านะครับมูลนิธินะครับสว่างบุญนะครับธรรมสถานนะครับเหม่งเสียงเสียงตัวน้องเขินนะครับนะครับเรียนเชิญนะครับทำบุญบริจาครับตั้งรับโต๊ะครับ ไปถึงครับรถจอดตรงไหนท่านก็เดินไปถึงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เนี่ยครับต้องหาคนรับคนอื่นหาคนรับเลย นะครับ พี่ต่อยพี่ต่อยอยู่ตรงนั้นป่ะพี่ต่อยพี่ต่อยโบกมือหน่อย
อ่าฮะ ของเฮียหมีสองพันห้ากับสองพันห้า ครับ
เอาไว้แจกไม่ได้
ไปเลยนะ ขอฟังหน่อยนะครับ ขอฟังหน่อยนะครับ
ให้เจอหมดทุกคันสตาร์ทไม่สตาร์ท